คลิปคลิปนี้แป๋วจะพาทุกคนไปดูวิธีการที่ปักหมุดข้อความประกาศนะคะ ในไลน์กลุ่มเนาะอ่ะโอเค เราเริ่มจากการที่เราไปที่กลุ่มของที่เราต้องการก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าไปอ่ะอย่างเช่นนี้ ข้อความนี้แป๋วจะปักหมุดข้อความนี้นะคะ ประกาศข้อความนี้เนาะก็จิ้มเขาเลยจิ้มที่ตัวเขานะคะให้ขึ้นแบบนี้เห็นคำว่าเป็นประกาศที่เป็นโทรโข่งไหมคะคำว่าประกาศเนาะจิ้มเสร็จปุ๊บอ่ะขึ้นฟรีข้างบนเขาขึ้นแล้วเห็นไหมคะแล้วด้านล่างก็จะขึ้นว่าเราเพิ่มประกาศเนาะอ่ะตัวอย่างนะคะ อันถัดไปก็คืออ่ะเราพิมพ์เป็น day หนึ่ง day สอง day สาม จะเทสให้ทุกคนดูนะคะอ่ะอันนี้จะได้เข้าใจอย่างง่ายๆเลยอ่ะโอเคค่ะ นี่เมื่อเราได้ทั้งสาม day แล้วพี่แป๋วกดที่ day หนึ่งนะคะ พอ day หนึ่งปุ๊บเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นข้างบนอ่าแล้วก็ข้างล่างนะคะมี day หนึ่งต่อไป day สองอ่ะจิ้มขึ้น day สองเห็นไหมคะถ้าขึ้นทั้งบนและข้างล่าง พออันที่สามนะคะ จิ้มที่ day สามปุ๊บก็จะขึ้นข้างบนเป็น day สามและข้างล่างนะคะตกลงว่าจะเป็นอีกสามบรรทัดนะคะ ทีนี้นะคะอันนี้เราไปจิ้มด้านบนประกาศที่ข้างบนนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเรียงให้ดูเลยเราจะจิ้มบทภาวนาของวันไหนก็สามารถที่จะเช็คดูได้เลยนะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีในยูทูบทุกท่านนะคะ เก่งมากๆ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ